น้อมนำท่านสู่ วัดผู้พลานสูง แหล่งธรรมคำใจจะรุ่ง ถิ่นปรุงพระธรรมคำชู มาไหว้พระธาตุ ตั้งแต่งานอยู่บนสันภู สาลีริกธาตุคงอยู่ คู่วัดพลานสูงเรา สารีริกธาตุ ขอพระหัตถ์เบื้องขวา คำจุนหนุนนำไปทั่ว ไม่เคยมืดมัวโศกเศร้า พระศาสดา สืบมาคู่บ้านเมืองเรา ผู้น้ำบุญทุนเก่าบ้านเรานั้นได้ดื่มกิน กราบอธิษฐานบนบ้านพระสังฆจารย์ ตั้งอยู่หน้าวัดองค์ใหญ่ ทำให้จิตใจโยนยิน กราบหลวงปู่พระรังสี ปราณีเมตตาไม่สิ้น ผู้จองล่องแคนแดนดิน ดินแดนผู้จองล่องไกล วัดภูพลานสูงรุ่งเรืองด้วยสาธุชน หลวงพ่อพลังสีน้อมตน สอนคนนั้นให้ก้าวไกล มาดูผู้จอง ถิ่นทองป่าดงพงไพร อยู่ไม่ไกลไม่ไกล จำไว้อยู่น่าจะรวย วัดภูพลานสูงรุ่งเรืองด้วยสาธุชน หลวงพ่อพระรังสีน้อมตน สอนคนนั้นให้ก้าวไกล มาดูผู้จองถิ่นทองป่าดงพงไพร อยู่ไม่ไกลไม่ไกล จำไว้อยู่นาจะลวย
อำเภอนาจรวยจรวย
ต่อไปเป็นอำเภอนาจรวย
นี่คือมณฑปยอด พระพุทธบาท มณฑปครอบรอยพระพุทธบาทนะครับเป็นยอดของมณฑป ยอดของมณฑปครอบรอยพระพุทธบาท ระดับความสูงสามสิบเจ็ดเมตร นี่คือวิวทิวทัศน์ของ รอบๆบริเวณอุทยานแห่งชาติภูจองนายอย ที่เห็นเห็นเขียวขจีทั้งหมดนั้น คือยอดไม้นะครับ ยอดของต้นไม้ มณฑปครอบรอยพุทธบาทเราว่าสูงแล้วนะครับแต่ปรากฏว่าต้นไม้ต้นนี้สูงกว่าครับ
เชื่อเชื่อ
หมอกบดบังครับตัวเมืองนาจรวย นู่นนะครับ
โยกเลยได้ละ
ต้นไม้ต้นนี้สูงกว่า ยอดมณฑปนี้สูงสามสิบเจ็ดเมตร นี่คือบรรยากาศตอนเช้าครับเวลาประมาณเจ็ดโมงครึ่งครับ
ไม้ตัวนี้ก็ต้องหลุดตัว
โอ้เขาล็อกไว้หั่นติโอ้บ่ได้เลย
หลุดแล้ว
อุทยานแห่งชาติภูจองนายอยนี้อยู่บริเวณสามเหลี่ยมมรกตนะครับ ติดชายแดน ลาวและเขมร
คือคนตะคือ
สมัยเมื่อพระพุทธ พุทธองค์ยังทรงพระชีพอยู่นะครับ พระพุทธเจ้าท่านได้เสด็จมาณอุทยานแห่งชาติ แห่งนี้ ซึ่งสมัยก่อนนู้น เรียกดินแดนแถบนี้ว่าสุวรรณภูมิ
เราต้องเราต้องขึ้นมาใหม่
ด้วยพระพุทธองค์ท่านมีพุทธประสงค์ที่จะประดิษฐานพุทธศาสนา ไว้ที่ดินแดนสุวรรณภูมิแห่งนี้ในยุคกึ่งพระ ในยุคกึ่งพระพุทธกาลของพระองค์ท่าน ซึ่งกับเวลาณปัจจุบันนี้ ซึ่งนับว่า พวกเราทั้งหลาย มีได้มีโอกาสที่ดี
เห็นแล้วนะ
ได้เป็นผู้ที่มาช่วยกัน สร้างศาสนสถาน ซึ่งเป็นที่พักพิงของ พระสรีระลังคารของพระองค์ท่าน อันซึ่งเป็นมรดกที่พระองค์ท่านท่านได้ ให้ไว้แก่ พุทธศาสนิกชนทั้งหลาย เพื่อเป็นสิ่งเตือนใจ ว่าพระองค์ท่านยังดูแลพุทธศาสนิกชนทั้งหลายอยู่ ยังเป็นห่วงเป็นใยอยู่ไม่ได้ทอดทิ้งไปไหน พระพุทธองค์ท่านจึง ได้ประทับรอยพระพุทธบาทไว้ที่นี้ แล้วก็ได้ให้พระมหาเถระในยุคสมัยนั้นอันได้แก่พระเทวจักรพระมหากัสสปะ ได้บันทึกพระคัมภีร์ไว้ เพื่อเป็นหลักฐานรับรองในทางประวัติศาสตร์ว่า ดินแดนสุวรรณภูมิแห่งนี้ต่อไปจะเป็นดินแดนของพระพุทธศาสนาแห่งใหม่ของโลก พระพุทธองค์จึงได้มาอุบัติอีกครั้งใน รูปแบบของพระสรีรังคารธาตุของพระองค์ท่าน อันได้แก่พระนขาธาตุ <coughs> ข้อพระหัตถ์ รอยพระหัตถ์ พระโลหิตธาตุ พระสรีรังคาร พระเขี้ยวฝาง รอยพุทธบาท และบัดนี้ณวันเวลานี้วันนี้วันที่ สาม เดือนพฤศจิกายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด พระบรมสารีริกธาตุทั้งหมด
ลงไปยืนเลย
ทั้งรอยพระหัตถ์และรอยพระพุทธบาท ได้เสด็จมา พร้อมกันถึงเจ็ดสิ่งเจ็ดองค์แล้ว นี่คือยอดของมณฑป ครอบรอยพุทธบาท ซึ่งกำลัง ก่อสร้างอยู่ในขณะนี้ ขณะนี้งานการก่อสร้างเสร็จไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับโยมเทียนชัย
ก็โครงสร้างก็ไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับโครงสร้าง
โครงสร้าง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว
แต่งานตกแต่งยังยังไม่ได้คืบหน้าเลยครับยังเป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่นะครับ
มีปัญหามีอุปสรรคอะไรไหมครับในการก่อสร้าง
ก็ ไม่มีปัญหาอะไรก็อยากบอกชาวพุทธศาสนิกชนชาวพุทธทั้งหลายขอให้มาร่วมกัน สร้าง มณฑปครอบรอยพระบาท ขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นบุญกุศล สร้าง เป็นพุทธ บูชาแก่องค์สัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ ชาวพุทธทั้งหลายทั่วโลก
ขอเชิญชาวพุทธทั่วโลกนะครับ นั่นคือเสียงจากโยมเทียนชัยหัวหน้าช่างซึ่งดูแลสถานที่ก่อสร้างและดูแลงานก่อสร้างลงมือลงแรง กลางทั้งกายและใจทั้งวันทั้งคืนอยู่ที่นี่นะฮะ กำลังรอแรงใจแรงกายจากท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย นี่คือศาสนสถานที่ยิ่งใหญ่ของโลกต่อไปในอนาคต ต่อไปชาวพุทธทั่วโลกจะได้เดินทางมากราบนมัสการพระบรมสารีริกธาตุ ของพระพุทธองค์ที่นี่ ความเจริญรุ่งเรืองจะสู่เมืองอำเภอนาจรวย อีกครั้งหนึ่ง ขอเชิญผู้ที่มีจิต ศรัทธาในพระพุทธศาสในพระพุทธศาสนา ได้มาน้อมกราบบูชา พระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธองค์ด้วยกันทุกท่าน ใครที่อยู่ไกล สามารถ อ่านข้อมูลได้จากทางเว็บไซต์ สุริยธาตุ ดอท เน็ต สุริยธาตุ ดอท เน็ต S U R I Y A T H A T สุริยธาตุ ดอท เน็ต นะครับ ท่านสามารถเข้าไปดูข้อมูลของ สถานที่แห่งนี้ได้ มีรูปภาพของพระบรมสารีริกธาตุ และหลักฐานต่างๆในทางประวัติศาสตร์ นี่คือธรรมชาติยามเช้าของที่นี่ครับ สำหรับผู้ที่สามารถเดินทางมาได้ กำลังจะมี การปฏิบัติธรรมที่นี่นะครับเดือนมกราคม ขอเชิญชาวพุทธทั้งหลายผู้ที่ ใฝ่ในทางธรรมสนใจในการปฏิบัติธรรม เรามีงานปริวาสกรรมวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม ซึ่งเราจัดปริวาสกรรมที่ สถานที่รอยพระพุทธบาทแห่งนี้นะฮะ อยู่อำเภอนาจรวยวัดภูพลานสูง จังหวัดอุบลราชธานีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง มกราคมถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สำหรับวันที่ สามสิบ มกราคมจะมีพิธีเท เททองนะฮะหล่อยอดฉัตร ยอดฉัตรคือยอดนี้ครับ ความสูงเท่าไหร่ครับยอดฉัตร
ยอดฉัตรสามสิบเจ็ดเมตรครับ
ความสูงของยอดฉัตรครับ
ครับยอดฉัตรแปดสี่เมตรครับ
ยอดฉัตรสูงสี่เมตร
แปดศอก
การเตรียมการยอดฉัตรเป็นยังไงบ้างครับใครเตรียมไว้
ก็ทางหลวงพ่อพลังศรีได้เตรียมไว้แล้วฮะแล้วก็จะเป็นฉัตรนี้จะเป็นทาง ทางพระราชวังฮะเป็นของพระราชวังคือพระเทพฮะท่านจะเป็นเจ้าภาพใหญ่
ทางยอดฉัตรเนี่ยพระเทพใช่ไหมครับเป็นเจ้าภาพใหญ่
อัญเชิญมา เป็นเป็นพระเทพพระเทพครับพระเทพ
อ๋อพระเทพรัตนราชสุดานะฮะจะเป็นเจ้าภาพยอดฉัตรในครั้งนี้
ครับ ครับ เราก็ได้
หล่อยอดฉัตรวันที่ สามสิบ
สามสิบ
สามสิบ มกราคมนะฮะ
ปีพศห้าสิบสอง
สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง หลังจากหล่อยอดฉัตรแล้ว ตกแต่งที่ไหนครับ
จะเอาไปตกแต่งในทางพระราชวังฮะ
อ๋อทางพระราชวังเอาไปตกแต่งอีกครั้งหนึ่ง
ครับครับ
แล้วก็ค่อย
อัญเชิญมา
อัญเชิญมายกยอดฉัตรขึ้นใหม่อีกครั้ง
ครับ อืมจากใช่ครับ
คาดว่าการก่อสร้างจะแล้วเสร็จเมื่อไหร่ครับ
ก็คงจะประมาณ สองปีคงจะได้ครับสองปี
คงจะสองปีฮะ
ครับ นี่ก็เริ่มสร้างมาได้แล้วสี่สี่เดือนกว่าครับ
สี่เดือนกว่างบประมาณในการก่อสร้างนี้ประมาณได้ไหมครับ
ประมาณสิบเอ็ดล้านฮะสร้างไว้สิบเอ็ดล้าน
ประมาณสิบเอ็ดล้าน
สิบเอ็ดล้าน ตอนนี้ก็หมดไปแล้วประมาณสองล้านครับสองล้าน
สองล้านปัจจัยมาจากทางไหนมั่งครับ
ครับ ปัจจัยก็มาจากพุทธศาสนิกชนชาวพุทธทั้งหลายทั่วประเทศนะฮะหลั่งไหลเข้ามา
ต่างประเทศ ต่างชาติมีไหมครับ
ต่างชาติก็มีที่เยอรมันนะฮะ
ใครบ้างครับ
ก็มีพี่สาวฮะคือพี่ลินฮะ
อ๋อครับ
ท่านได้สร้าง เป็นพระป่ามาครั้งแรกบุกเบิกนะฮะ
โมทนาสาธุด้วยนะครับ
ครับมาทอดที่รอยพระบาทครั้งแรกเลยฮะประวัติศาสตร์เลย
โมทนาสาธุด้วยครับ
ได้ปัจจัยไปเที่ยวนั้นสองแสนสองฮะ
बुद्धं शरणं गच्छामि। धम्मं शरणं गच्छामि। सङ्घं शरणं गच्छामि। बुद्धं शरणं गच्छामि। धम्मं शरणं गच्छामि। सङ्घं शरणं गच्छामि।